อ่ะสุดท้ายนะครับในเรื่องของคลื่นก็เป็นเรื่องของการเลี้ยวเบน นะครับมีการเลี้ยวเบนก็จะทบครบทุกองค์ประกอบเนอะสะท้อนหักเหแทรกสอดเลี้ยวเบนนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแต่เดี๋ยวน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการทดลองก็คือมีการเอาอะไรมากั้นเนาะนะครับมีการวางแผ่นกั้นนะครับทำให้เกิด อ๋อไม่ใช่อันนี้ทำให้เกิดคลื่นก่อนนะครับเสร็จแล้วก็พอเกิดคลื่นต่อเนื่องเคลื่อนที่เข้าหาแผ่นกั้นนะครับก็ทำการเลื่อนเนอะใช้แผ่นกั้น2แผ่นทำช่องเปิดมีความกว้างมากกว่าความยาวคลื่นสังเกตว่าเป็นยังไง ปรับให้มีความยาวใกล้เคียงกับความยาวคลื่นแล้วก็สังเกตเป็นยังไงแล้วก็ทำซ้ำโดยการที่เปิดให้น้อยกว่าความยาวคลื่นแล้วก็สังเกตว่าเป็นอย่างไรนะครับมาดูรูปเลยดีกว่านะครับมันก็จะมีถ้าเกิดใครจำได้นะครับมันจะมีลักษณะอยู่3อันใหญ่ๆใช่ไหมที่เคยเล่ากันนะครับ2อันใหญ่ๆนะก็คือว่าถ้าในกรณีที่ช่องที่ทำให้เกิดการช่องทำให้เกิดการเลี้ยวเบนเนี่ยมีค่าน้อยกว่าความยาวคลื่นนะครับก็จะเกิดอะไรครับเกิดการเลี้ยวเบนชัดเจนใช่ไหมฮะอันนี้ทวนเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับช่องนะครับมีความยาวน้อยกว่าเท่ากับถ้าเกิดช่องมีความใหญ่มากกว่าความยาวคลื่นมากๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดการเลี้ยวเบนนะครับแล้วก็บวกกับเรื่องของ เลี้ยวเบนบวกกับเรื่องของการแทรกสอดนะครับ ก็ถ้าดูตามรูปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับอย่างที่เคยให้เห็นกันนะว่ามันก็จะเป็นป้านๆออกไปแบบนี้นะครับก็จะมีคลื่นที่เคลื่อนที่ตรงกลางแล้วก็มีการเลี้ยวเบนด้านข้างนะครับอ่ะก็ทำไมนะเขาบอกว่าถ้าเกิดใช้แผ่นกั้นขวางการเคลื่อนที่ของผิวน้ำบางส่วนนะครับบริเวณด้านหลังของแผ่นกั้นจะเคลื่อนที่อย่างไรนะครับก็ส่วนที่ไม่ได้ถูกกั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตรงปกติใช่ไหมแต่ว่าพอส่วนที่ถูกกั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรครับมันก็จะมีส่วนโค้งตัวนี้ออกมาก็ใช้เรื่องหลักการฮอยเกนส์เนาะเมื่อกี้เล่าไปแล้วในเรื่องตั้งแต่การทดลองแรกเลยใช่ไหมฮะ ก็จะเหมือนกับว่าทุกหน้าคลื่นนะครับทุกๆจุดของหน้าคลื่นก็จะแบบเป็นเสมือนเป็นจุดหน้าเป็นจุดกำเนิดคลื่นใหม่ใช่ไหมครับประมาณนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาทำให้เกิดส่วนโค้งตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อใช้แผ่นกั้นทั้งสองทำให้เกิดเปิดช่องที่มีความกว้างมากกว่าหรือใกล้เคียงและน้อยกว่าความยาวคลื่นของผิวน้ำแต่ละครั้งในการเคลื่อนที่ผ่าน ช่องเปิดเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับก็เมื่อกี้เล่าไปแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะเดี๋ยว ขอเช็คกันเลยนิดนึงว่า มันจะมีรูปหรือเปล่านะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะฮะ หวังว่าจะมีรูปจะได้เห็น กันมากขึ้นง่ายๆนี่รูป นี่สดๆเลยนะ <laughs> นะครับจะเห็นรูปตรงนี้นั่นเองนะ ซูม เอา นะครับในกรณีที่นะเห็นไหมถ้าในกรณีที่เกิดเป็นแบบช่องแบบเล็กมากๆนะครับเมื่อเทียบกับความยาวคลื่นเนี่ยนะครับก็จะเห็นการเลี้ยวเบนอย่างชัดเจนเนาะนะครับเป็นวงๆออกไปถ้าประมาณว่าคือการนะครับจริงๆรูปนี้ก็ไม่ใช่นะเนี่ยก็จะเห็นมีทั้งแบบเป็นทั้งแบบเป็นป้านๆแล้วก็ มีด้านโค้งนะครับส่วนถ้าเกิดสมมติว่าช่องตรงนี้มันผ่านไปมากๆนะครับมันก็จะเหมือนทำไมครับมันก็จะเหมือนเป็นเส้นตรงตรงนี้ที่มากขึ้นนะครับซึ่งก็จะนั่นแหละครับก็ไม่ได้ <laughs> มีประเด็นอะไรมากนะครับ แค่รูปร่างลักษณะเหมือนเดิมแต่ว่าส่วนสำคัญของการเลี้ยวเบนคืออะไรครับก็คือว่าการเลี้ยวเบนนะครับสูญเสียพลังงานเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกคือ มันก็จะเหมือนกับมันต้องเสียพลังงานส่วนหนึ่งในการที่จะบิ้วคลื่นนะครับที่อ้อมผ่านสิ่งกีดขวางไปนะครับพลังงานก็จะลดลงก็คือแอมพลิจูดก็จะน้อยลงนั่นเองก็เป็นที่มาเช่นเรื่องของเสียงที่เลี้ยวเบนใช่ไหมที่เราจะได้ยินเสียงเบาลงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับประมาณนี้นะครับ